สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวโอนเงินผิดบัญชี สามแสน ปลายทางเอาไปซื้อทองใช้หมดแล้วโทรหาไม่รับตัดสายทิ้งจากกรณีแม่ค้าชาวสมุทรสาครโอนเงินผิดเกือบ สามแสน บาทไปเข้าบัญชีสาวที่จังหวัดบุรีรัมย์ติดต่อทั้ง call center และสาขาแต่โยนกันไปมาจึงต้องทำตัวเป็นนักสืบเองพบเงินถูกโอนไปหลายบัญชีตามมาได้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทที่เหลือโดนบล็อกเบอร์จึงอยากให้ธนาคารเอาไปเป็นกรณีศึกษานั้นวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสิบห้า ทีมข่าวเดินทางไปยังหมู่ที่ สาม ตำบลบางยาแพรก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครพบกับนางสาววันชวดพงศ์อายุ สี่สิบ ปีผู้เสียหายเล่าว่ากรณีที่เกิดขึ้นเริ่มจากตนได้โอนเงินผิดบัญชีเงินไปเข้าบัญชีของหญิงสาวรายหนึ่งชาวจังหวัดบุรีรัมย์แต่ต้องลำบากวิ่งหาสืบเองเพราะไม่สามารถพึ่งธนาคารให้อายัดเงินไว้ให้ได้เหตุเริ่มจากตนประกอบธุรกิจร้านขายส่งหมูหมักอยู่ภายในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสิบห้า ที่ผ่านมาเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตนได้ใช้แอปธนาคารโอนเงินค่าเนื้อหมูให้กับคู่ค้าที่เพิ่งค้าขายด้วยกันเป็นครั้งแรกจำนวน สองแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาทแต่หลังโอนเงินได้ส่งสลิปไปให้คู่ค้าดูกลับได้รับคำตอบว่าใบสลิปไม่ใช่ชื่อของลูกค้าที่ทำการซื้อขายสินค้ากันเมื่อมาตรวจสอบหมายเลขบัญชีจึงพบว่าตัวเองกดเลขผิดจากเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดแล้วเงินไปเข้าบัญชีของนางสาววณีจึงรู้ว่าโอนเงินผิดหลังทราบเรื่องจึงให้สามีซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีเดินทางไปที่ธนาคารในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครทันทีส่วนตนก็รีบติดต่อไปหา call center ของธนาคารโดย call center ระบุว่าไม่สามารถอายัดบัญชีได้เพราะไม่มีหน้าที่โดยตรงจึงจะต้องไปที่ธนาคารสาขาแต่ทางสามีที่เดินทางไปที่ธนาคารก็ได้โทรศัพท์มาแจ้งตนว่าธนาคารแจ้งว่าต้องติดต่อ call center เพราะรวดเร็วกว่าและให้ไปแจ้งความเอาหลักฐานมายืนยันกับธนาคารโยนกันไปมาจากนั้นเวลาล่วงเลยไปถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีตนจึงได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรสมุทรสาครเพื่อเอาหลักฐานไปแจ้งธนาคารให้ช่วยอายัดบัญชีไว้ก่อนแต่ธนาคารให้กลับไปแก้ไขเวลาในการแจ้งความกับทางตำรวจอีกเพราะเวลาที่โอนเป็น แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่เวลาแจ้งความเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีต้องแก้ไขให้เป็น แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเวลาแจ้งตนก็พยายามทำตามเงื่อนไขแต่สุดท้ายกลับได้รับคำตอบจากธนาคารสาขาว่าไม่สามารถอายัดได้เพราะจะต้องส่งเรื่องไปที่สำนักงานใหญ่ก่อนตามขั้นตอนขณะนั้นตนรู้สึกว่าไม่ทันการจึงให้ทีมงานค้นหา เฟซบุ๊ก ไปตามหาบุคคลชื่อของบัญชีปลายทางรับเงินพบชื่อแต่ไปขอแอดเป็นเพื่อนแต่ไม่รับแอดจากนั้นได้ให้ทีมงานระดมค้นหาบุคคลที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดจนกระทั่งไปพบญาติพี่น้องของนางสาวนีหลายคนต่อมาได้เบอร์โทรของนางสาวนีมาแล้วโทรหาติดแต่เจ้าตัวไม่ยอมรับว่าเป็นผู้ได้เงินไปก่อนตัดสายทิ้งแล้วปิดเครื่องหนี จากนั้นตนสามารถติดต่อลูกสาวของนางสาวณีได้ก่อนยอมรับว่านางสาวณีผู้เป็นแม่ได้โอนเงินให้จำนวน ห้าหมื่น บาทเอาไปปิดค่างวดรถ สองหมื่น บาทเหลือเงิน สามหมื่น บาทจึงขอโอนให้ก่อนที่เหลือจะผ่อนชำระให้ตนก็ยอมจากนั้นมาทราบต่ออีกว่านางสาวณียังโอนเงินไปซื้อทองคำหนักหนึ่งบาทและซื้อรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันตนจึงติดต่อตำรวจให้ไปประสานร้านทองซึ่งทางร้านทองยอมโอนเงินคืนให้ สามหมื่น บาทหลังจากตำรวจไปเอาทองจากนางสาวณีมาคืนให้ร้านทองรวมทั้งหมดที่นางสาวณีโยกย้ายเงินและไปซื้อสินค้าได้คืนมาแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น บาทหลังจากตนเอาไปแชร์ในเพจศูนย์แจ้งข่าวบุรีรัมย์เจ้าตัวโทรกลับมาหาบอกจะโอนเงินคืนให้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทที่เหลือจะขอผ่อนชำระตนก็ยอมอีกแต่สุดท้ายเมื่อโทรไปถามนางสาวณีกลับตอบว่าใช้เงินหมดแล้วที่เหลือไม่มีจะยอมติดคุกแทนสรุปตนได้เงินกลับคืนมาทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น บาทยังคงค้างยอดอีกจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาทหลังจากนี้จึงจะต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายเพราะได้แจ้งความเอาไว้แล้วความรู้สึกส่วนตัวยอมรับว่าเสียใจเพราะมองว่าทำไมคนเราไม่ยึดหลักศีลธรรมเงินไม่ใช่ของตัวเองก็อยากได้จึงอยากให้เลิกพฤติกรรมดังกล่าวเพราะเสมือนเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นพร้อมทั้งอยากฝากถึงธนาคารทุกแห่งว่ากรณีดังกล่าวควรจะเร่งด่วนอย่านิ่งเฉยโยนกันไปมาหากลูกค้าธนาคารยืนยันตัวตนชัดเจนน่าจะดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพราะเป็นเรื่องที่ลูกค้าธนาคารได้รับความเดือดร้อนควรบริการให้เหมือนที่ทางธนาคารโฆษณาด้วยนายบุญชูคำพายอายุ ห้าสิบสอง ปีสามีของผู้ก่อเหตุเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ที่เงินเข้าบัญชีมาจำนวน สามแสน บาทภรรยาก็คิดว่าเป็นเงินที่พี่สาวโอนมาให้เนื่องจากขายที่ได้จึงได้นำเงินไปใช้จ่ายจนหมดทั้งซื้อทองซื้อมอเตอร์ไซค์กระทั่งเวลาผ่านไป หนึ่งถึงสอง วันก็มีเจ้าของเงินโทรติดต่อมาว่าโอนเงินผิดซึ่งในตอนนั้นภรรยาใช้เงินจนไม่เหลือแล้วจึงไม่มีเงินที่จะโอนคืนเขาล่าสุดทางตำรวจได้เรียกไปพูดคุยแล้วตนก็ไม่มีเงินที่จะใช้คืนตอนนี้ภรรยาก็รอแค่หมายศาลมาทางตนก็จะยอมถูกดำเนินคดีตามกระบวนการท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ